สวัสดีครับ พบกับบางมีน JTC TITANIUM อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามารับชม Tank300 ดีเซลมาพร้อมกับชุดแต่ง Brabus นะครับ คันนี้นะครับได้มาติดตั้งท่อไอเสียกับเรานะครับ 2 ชิ้นกลางกับปลายนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าเลือกเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ เราได้รับชมคลิปเสียงกันไปแล้วนะครับ ว่าท่อสูตรดีเซลพลังเงียบของเราเสียงไม่เข้าห้องโดยสารแน่นอนครับพี่ๆท่านใดที่ชอบเสียงโทนนี้นะครับ สามารถติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆที่ใช้ Tank300 เรามีท่อไอเสียสำหรับกันชนเดิมและชุดแต่ง Brabus ตรงรุ่นเลยนะครับ เพียงแค่ติดตั้งไม่เกิน 20-30 นาที แค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางด้วยนะครับ JTC TITANIUM TikTok JTC TITANIUM Facebook Giant Tossing นะครับ เรารับออกแบบท่อไอเสียทุกรุ่น เร็วแรงทะลุเซเว่นแน่นอน ขอบคุณครับ